ไหนดูซิ เจอโซเวียต โซเวียตทำไง แบบอะไรวะเนี่ยนึกไม่ออก ช่างมันนะก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้มาอยู่ผมทัศนีนะเรียกว่าหาห้องกันจะแลกเลือดนักเลือกกันเลยแล้วก็วันนี้จะมาพาเล่น Okw กันนะเรียกว่าภาคสนามกันเลยนะว่า เผื่อใครไม่เข้าใจมาดูคลิปนี้สอนสอนเล่นอาจจะเข้าใจบ้างนะถ้าเกิดเห็นภาพชัดเจนนะ ก็ตัวผู้การที่ผมจะเล่นจะเป็นตัว Scavenger นะ Scavenger Scavenger ซึ่งตัว Scavenger ก็เรียกว่าเป็นผู้การที่ค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรนะเรียกว่าชดเชยในส่วนข้อด้อยที่หายไปอย่างตัวยานเกราะที่สามารถฆ่าคนได้นะ แต่ว่า Opening ก็จะอาจจะถูก fix เล็กน้อยนะอันนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว player เขาจะเลือกออก วิออเดอร์ไปประมาณไหนนะซึ่งของผมในที่นี้จะเป็น สามโวลต์สามโวลต์นะ คุณมึงช่วย โอเค ช่วยยึดก่อน ก็เวลาเล่นโวกโวกโวกเขาเป็น unit ที่ใช้ long range หรือ mid range ได้โอเคนะแต่ว่า ปัญหาของเขาคือเวลาโวกตอนช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะนุ่มนิ่มแล้วก็อ่อนแอมากทำให้ ถ้าเกิดเข้าผิดจังหวะอาจจะทำชีวิตชิบหายได้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเติมคนไม่ได้แพงมากก็เหอะแต่ว่าถ้าต้นเกมตายหนักก็อาจจะมีปัญหาในช่วง กลางเกมจนถึง late game ได้อย่างชัดเจนนะ นี่ทำไรขุดกระสอบทรายครับ คือถ้าเกิดเห็นธงศัตรูกระพริบกระพริบนี่ก็ ลองไปดูเช็คดูก่อนว่าศัตรูมีอะไรศัตรูไปเข้าสกิปนะ นี่เราเปิดฉากยิงก่อนนะ เข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้านะ ก็เกณฑ์ทหารเพิ่ม ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นคือเพราะว่าศัตรูเขาเลือกเลือกที่จะ aggressive ใส่เรานะก็คือการเอาทหารมากมายมาโถมใส่แนวเรานะ ดูสิ เพราะนั้นมันจะมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงนะที่ว่าศัตรูเขาอาจจะ ไป ทำอะไร something อยู่นะ เข้า cover นะ นี่ผมจะให้ยืนแช่ตรงนี้เลยเพราะว่าศัตรูอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะนะ โฟกัสตัวที่วิ่งช้าเข้ามาก่อนนะ ก็ยิง conscript ก่อน จริงๆจริงๆยิงจะยิงช่างหรือ conscript ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าพอๆกันทั้งคู่ split unit นะถ้าเจอโดนโดนระเบิดไป บ้านมาจะไม่ตั้งบ้านนะจะจะยังไม่ทำการตั้งบ้าน ถ้าชนะ fight ได้ก็ถ้าสามารถคิดว่าขึ้น cut off ไหวก็ควรจะขึ้นไปเลยนะซึ่งผมว่าขึ้น cut off ไป ยืนโง่นะ นี่ผมเห็นเขามาแล้วก็ ได้เวลาลุยนะ ก็ Sturm flank นะ ศัตรูไม่ได้ priority นะ อ่ะเขาเขาโฟกัสละเขาเปลี่ยนโฟกัสแล้วก็เอาเอาฐานอีกหน่วยชนนะ รอเรา spawn Jaeger นะ เรียบร้อยครับได้ ก็ Jaeger ขุดกระสอบทรายนะ อย่าลืมยิงศพด้วย แล้วก็ไม้ตัวระเบิดเสร็จปุ๊บก็ tech up นะ ยืนยืนตึงให้ได้นานที่สุดก็พอนะ คือถ้าเห็นคิดว่าไม่ไหวก็ก็ถอยไปนะ นี่ผมเห็นว่าไม่ไหวแล้วก็โอเค ถอย ตูวิ่งชนมานะ ก็ไม่ไหวถอยนะ เหมือนกัน เหมือนเดิมนะ เดินหน้าขุดกระสอบทรายต่อนะ จากนั้นรอ spawn อ่า ออก เอ็ม จี นะทำตามออเดอร์ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรผิดผิดแผนนะ Why do you get to issue? เสร็จปุ๊บก็บ้านพยาบาล ใช้ระยะมองของเจเกอร์ให้เป็นประโยชน์นะนี้ผมเห็นแม็กซิมแล้ว แม็กซิมหันก็หลบนะหลบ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  รอกัน flank อยู่แถวรอ flank อยู่แถวนี้นะ ก็ปืนกล เสร็จก็กลับ ประตุ้มประตุ้มเติมคนค่อนข้างแพงนะคือพยายามอย่าอย่าให้มันอยู่อยู่ที่โล่งนานเกินไป นี่ผมเห็นอ่าผมจำได้ว่าปืนกลเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปแถวแถว cut off นะก็อาจจะมีส้นตีนเร็วๆนี้นะ ปืนกลก็ไปกัน cut off ก่อนนะ ก็เปิดไม้ตัวระเบิด วางกับระเบิดสักเล็กน้อยนะ ก็ tech up แล้วเจเกอร์ก็ไปซุ่มใหม่นะ เรียบร้อยละเสร็จ นี่ก็เดินเดินเดินจุกแถวนี้ไปก่อนนะ นี่ผมมั่นใจแล้วว่า cut off ผมจะปลอดภัยแน่ๆผมก็เอาทหารไปทำอื่นพอดีเพื่อน เดินชน คือถ้าเกิดเห็น เอ็ม จี ตั้งอันหน้าก็พยายามวิ่งเข้าใส่ไปเลยนะถ้า อ่าวัดใจไปเลยว่าจะทันหรือไม่ทัน ผมเห็นเขา rotate แล้วก็ rotate ปืนกลตามนะ นี่โดนลุมถอย กด cut off ขุดกระสอบทราย คือถ้าสามารถขุดกระสอบทรายได้คุณทำคุณทำนะ ส่งโวกโวกไปข้างๆหน่อย หลบนะ เราโวกโวกออกออกออกซ้ายออกขวาพยายาม screen screen เปิดหน้าให้ เอ็ม จี นะ เอ็ม จี จะได้รู้ว่าศัตรูเขาอยู่ที่ไหนบ้าง คิดว่าศัตรูเขาไม่มีก็ค่อยขึ้นหน้านะ แล้วหลบ ก็ ล่อและเข็ดนะ เลือดน้อยถอย เฟสมันพาวนะเฟสมันพาว ก็และเข็ดนะ ผมเห็นละผมเห็นเขาแล้วก็เขาอยู่นี่นะ ตัวโมโลตอฟวันนี้แล้วแต่นะจะปาหรือไม่ปา เห็นว่าไม่ไหวก็ถอยนะ อ่ะตรงนี้ต้องปาละปาช่วย ก็แลกเข็ดมา บางทีทหารตัวเดียวมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ดึงเข้ามาอ่ะแล้วเขาก็มาติด ประตูสเปซเสร็จก็เปลี่ยนมุมนะ เบียร์เขาตายเร็วๆ ก็รถบ้าน นี่ปืนกลเขาอยู่นี่นะก็เดินหลบพวกหน่อย สวัสดีเพื่อน ไปโจมตึกเขาไว้นะ นี่เขาเห็นแล้วก็ค่อยจัดการนะอ่ะปืนกลรีทีไปแล้ว ขึ้นต่อ วางกับระเบิดเพิ่ม แล้วก็แล็กเก็ตถ้าออกมายังไม่รู้จะทำอะไรถอนป่าครับ แฟกก็ตั้งตั้ง cut off นะ ตัวเขาเห็นก็หลบนะ ช่างไปยึดธงนะ ก็ cancel กับระเบิดด้วย พยายามหา cover ดีๆ แล้วเราก็เปลี่ยนมุมบ่อยๆ ก็ขึ้นนู่น ก็ ถ้ามีโอกาสวาง booby trap สักหน่อยนะ ดูหน่อยเกิดอะไรขึ้น ถอนป่านะ แม้ซอฟมาก็ มีเพื่อนมีเพื่อนเอาเพื่อนช่วยนะ ไม่มีเพื่อนก็กลับ ก็วางกับระเบิดต่อ พวกระเบิดไฟถ้าระเบิดไฟพยายามปาใส่พวกศัตรูที่เขาจะเขาเข้าเข้า cover เขาเขา cover เขียวเนี่ย มาดึงประสิทธิภาพได้เยอะ เทเกอร์ก็ ขึ้น cover ต่อ ปืนกลขึ้นหน้าต่อ Tech up ไม่ไหวก็ถอย นี่ก็หยุดละ tier ศูนย์นะ ส่วน tier ศูนย์ล่าก็หลบ โวตัวหนึ่งยืนข้างๆยืนข้างๆนะกัน tier ศูนย์ นี่ก็เป็นช่วงช่วงโดนกดนะ อืมโดนกับระเบิด โดนระเบิดก็ไปล่ามันนะ ได้สองถุงน้ำมันละ ไม่ไหวถอยนะ ไม่ได้ก็ถอยนะ รอสปอน พี โฟร์ คุณกลไม่ไหวก็ถอยนะ จบ ติดปืน ศัตรูเยอะปาเนต แล้วค่อยกลับ พูดไม่ไหวกลับนะ จะยืนจะยืนยื้อก็ได้นะถ้ากลัวตายก็กลับดีกว่า อันนี้อันนี้แล้วแต่ player นะแล้วแต่ player ก็รอ ยืนเข้า cover เขียวแถวนี้แหละ แล้วเก็บเติมคนให้พร้อมนะทุกอย่างเติมคนให้พร้อม ก็พี่โฟ อย่าอย่าอย่าชนทหารสุดระยะนะเพราะว่ามันมันไม่คุ้มก็ surrender ไปนะ ประมาณนี้นะ ไม่รู้จะเข้าไปเปล่า